ในชีวิตคู่ตอนนี้เหมืองกับอาโป
เขา
ประสบปัญหายิ่งใหญ่กันอยู่
เออเขาคิดว่าเขาจะทำยังไงดี จะตัดสินใจยังไง จะ เดินต่อไปหรือว่าจะ
เพราะว่าต้องการแบบอย่างของที่ไม่เหมือนกันในชีวิต
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
แต่สุดท้ายแล้วความรักมันมันแบบสามารถแบบแบบ compromise ทุกอย่างได้
นี่มันทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็มันมันจริงมากเลยอะเนาะ
มันมีหลายหลายอย่างมากคือสองคนที่จริงๆรักกันมากๆแต่ว่าคนนึงอยากโฟกัสเรื่องงานอีกคนนึงอยากแต่งงานยิ่งใหญ่อยากมีลูกอะไรอะไรอย่างนี้แต่เมื่อเหมือนแบบแบบเราโตกันแล้วเราโตดันโตกันในใน direction ที่ไม่เหมือนกันอะ
จังหวะของชีวิตด้วยมันไม่เหมือนกันเออ
เมื่อ ใช่จังหวะชีวิตมันไม่อยู่ดีๆมันก็ไม่เหมือนกัน
เออ
แล้วสุดท้ายแล้วเมื่อเราเปิดใจแล้วคุยกันจริงๆแล้วทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วแบบ
เออมันเคลียร์มันพร้อมที่จะไปด้วยกันหมดแหละ
เรา ใช่แล้วแบบมันเป็น moment ที่สวยงามมากสำหรับตัวละคร
มันก็แบบจะจะจะหัวเราะทั้งน้ำตา <laughs> เออมันแบบ
ใช่จริงๆ it's like โอ้ like จุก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 แบบจุกแบบ
เออ
happy อ่ะ
เออ happy อ่ะมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่อย่างที่ย่าพูดมันไม่ใช่แบบ deep ดิ่งอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ดิ่งอือฮึ
มันจะไม่จริงจังขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่จริงมากๆของของคู่ ผมว่ามันในชีวิตจริงอ่ะ อย่างที่เคยบอกไปก็คือมันเป็นธรรมชาติมากๆเลย
อืม อืม ใช่ใช่ ทั้งหมดที่ดูมาค่อนข้างจะรักกันมาตลอด จนกระทั่งใกล้ๆจะจบ สรุป ที่เขารักกันมาตั้งนานจะรอดไหม
<laughs> จะรอดไหมล่ะ
ใช่จะรอดไหมว่าสรุปเขาจะเขาจะแบบ เลิกลาแล้วไปหาความรักที่อื่นหรือว่าสู้กันต่อไป
ใช่ถึงแม้ว่าจะมีฉากขอแต่งงานกันแล้วนะครับ แต่หลังจากนี้ ผมเชื่อว่าก็ ยังไม่พอ มันต้องมีเรื่องราวต่อ อยากให้ติดตามจนถึงตอนจบ อวสานนะครับ
เพราะว่ามันน่ารักมากเลยตอนจบ
เอ้ยไปบอกเขาทำไม
ชอบมากชอบเป็นการส่วนตัว
บ้าเขาเขาอาจจะร้องไห้
like
เขาอาจจะตัดจบแบบร้องไห้ที่แบบ เฮ้ย คนสองคนอาจจะแบบ
no happy มาก
เฮ้ยเฮ้ยอ่าแล้วแต่แล้วแต่เขาตัดแล้วล่ะ
<laughs>